แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ รายชื่อและหมายเลขต่อจากนี้ คือเจ้าของตำแหน่ง มิสแกรนด์แพร่ 2025 และ มิสแกรนด์แพร่ 2025 ได้แก่ MG แพร่ มิสแกรนด์แพร่ 2025 MG แพร่ 55 อามชุติมาโสดาภักดิ์ครับ นั่นหมายความว่า MG แพร่ 24 ริชาวริชยา วงเปียคือรองอันดับหนึ่งครับ และในโอกาสนี้ครับเราจะเข้าสู่การมอบตำแหน่งกับ Miss Grand แพร่ 2025 ขอเชิญน้องการการฮิรันฮิรันการครับ Miss Grand แพร่ 2024 ในการมอบมงกุฎประจำตำแหน่ง ขอเรียนเชิญนะครับคุณเอ็มอรรถพลครับในการมอบสายสะพายช่อดอกไม้ครับพร้อมกับเงินรางวัล 100,000 บาท คุณหมอโอฮังยอนครับในการมอบแพ็กเกจศัลยกรรมที่บานโนบากิประเทศเกาหลีใต้พร้อมที่พักและตั๋วเครื่องบินมูลค่า 1,500,000 บาท และนอกจากนี้ครับขอเรียนเชิญนะครับตัวแทนผู้บริหารจากทางบริษัทโมชั่นโฮลดิ้งจำกัดในการมอบช่อดอกไม้ผลิตภัณฑ์ และขอเรียนเชิญนะครับตัวแทนจากบางกอกสมายเดนทัลคลินิกครับในการมอบ gift voucher ในการทำวีเนียร์เซรามิกมูลค่า 300,000 บาท เรียนเชิญนายแพทย์อัครพงศ์ปัทมาพรพงศ์ครับในการมอบรางวัลบริการยกกระชับผิวหน้าโดยนวัตกรรมโอริจิโอจากประเทศเกาหลีใต้มูลค่า 30,000 บาท และเลเซอร์ฟื้นฟูผิวหน้าโดยนวัตกรรม ADVN Light จากประเทศเดนมาร์ก และทุกท่านครับ นี่คือ Miss Grand แพร่ 2025 อามชุติมาโสดาภักดิ์ และขอเชิญผู้บริหารท่านต่อไปได้เลยนะครับ พร้อมทั้งกันนี้ครับเรามีช่อดอกไม้สวยๆจากสิวานันท์ครับ ในการร่วมแสดงความยินดีครับให้กับ Miss Grand แพร่ 2025 คนใหม่ครับ เรียนเชิญผู้บริหารท่านต่อไปได้เลยนะครับ ในการร่วมแสดงความยินดีครับ